เห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงนะ หรือว่าเราควรจะกินมันเข้าไปเลย อยู่ท่ามกลางหิมะคนเดียวคือฮีลใจสุดๆ แล้วปกติฤดูหิมะคนสวิสเขาทำอะไรกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตรงที่ที่เราจะไปเดินเนี่ยเป็นฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราจะเห็นวิวเป็นฝั่งเยอรมนีนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมสวิตเซอร์แลนด์มันไม่เห็นเป็นภูเขาเป็นสีเขียวๆเป็นแม่น้ำเหมือนในรูปที่เห็นเลยอะก็เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นเหมือนกับขอบๆของสวิตเซอร์แลนด์เนาะ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะเลยไปที่น้ำตกคลายฟอร์นะคะ มันจะอยู่ระหว่าง border ของซูริชแล้วก็ชาฟเฮาเซนนะคะ ใดๆคือชอบบรรยากาศแบบนี้มาก มันโรแมนติกปะแก คือถึงเราจะเดินคนเดียวอย่างเงียบงันนะคะ ไม่มีคน แต่ว่ามันก็สวยอะ มันฮีลใจมากๆ เราเดินเดินอยู่ใช่ไหม มันก็มีคำถามผุดขึ้นมาว่า หิมะมันเกิดได้ยังไงนะแก สมอง playback ไปตอนมัธยมนะคะ หิมะเกิดจากไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง มันรวมกันจนมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วอากาศก็พยุงไม่ไหว มันก็เลยตกลงมาเป็นหิมะนั่นเอง การที่ได้ enjoy กับสภาพแวดล้อมแบบเนี้ย มันเป็นรางวัลชีวิตมากๆเลยนะ โอเคน้องตกแรงขึ้น เอาอีก เอาอีก เล่นคนเดียวละหนึ่ง แกมันฟินมาก อ้ายตกใส่หน้าฉัน ปกติตอนซัมเมอร์ใช่ไหม คนก็จะมานอนอาบแดดตรงเนี้ยเยอะมาก แล้วก็จะว่ายน้ำพายเรือกันตรงเนี้ยเยอะมาก เราก็เคยลงไปว่ายนะ แต่ว่าต้องใช้บอร์ดว่ายน้ำอะช่วยเพราะว่ายน้ำไม่เก่งนะคะ ส่วนตอนนี้น่ะเหรอ เงียบมาก เงียบสุดๆ แต่ว่าเราก็ชอบนะ คือมันได้ยินเสียงของ swan ใช่ไหม แล้วก็เสียงของหิมะอะ มันเหมือนกับว่ามัน arouse feeling grateful in our mind something like that. การที่เราได้เห็นหรือว่าสัมผัสกับสภาพแวดล้อมแบบนี้เนาะ มันทำให้เรารู้สึกสงบนิ่ง แล้วก็ได้คุยกับตัวเองมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่เราควรที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ถึงแม้ว่าปัญหาในอนาคตเนี่ยจะทำให้เรากังวลไปบ้าง แต่ว่าทุกๆปัญหามันมีทางออกเสมอ จริงๆก่อนที่เราจะมาเดินเล่นน่ะ ก็คือร้องไห้อยู่เว้ย แล้วอยู่ดีๆหิมะก็ตกลงมา แล้วมันก็ทำให้มูดเราเปลี่ยนเลยเว้ย มันทำให้รู้ว่า จริงๆสิ่งที่สวยงามอ่ะ มันก็มีอยู่รอบตัวเราแหละ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไง กลับมาบ้านก็หิวเลยนะคะ ทำของกินสักหน่อย อ๋อ แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าช่วง winter เนี่ย คนสวิสเขาทำอะไรกัน ก็คงจะเป็น snow kiting skiing ice skating dog sledding or snow tubing or even glacier climbing snow hiking thermal bath อันนี้คืออยากทำมากนะ ก็คือเราจะไปแช่น้ำที่มาจากน้ำพุท้องถิ่น แล้วก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุอะทุกคน Yummy วันที่2นะ ลองขี่รถออกมาดูข้างนอกบ้างว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ทุกคนนี่มันเหมือนนิยาย Snow White เลยอะ คนแคระทั้ง7อยู่ไหนนะ Snow White มาแล้วค่ะ คือเราเป็นคนที่ชอบป่ามาก แล้วดูนี่ดิ เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากป่าสีเขียวชอุ่มเนี่ย เปลี่ยนเป็นป่าที่เต็มไปด้วยหิมะอะแก ชอบความขาวโพลนนี้มาก ดูสิทุกคน มันขาวไปหมดเลยอะ ความแบบยังไม่ได้ซื้อรองเท้าบูทนะคะ ก็คือใส่รองเท้าธรรมดานี่แหละ แบบสัมผัสกับหิมะเต็มๆ ชอบมาก But it's okay. สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ vlog การเดินเล่นท่ามกลางหิมะคนเดียวของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะทุกคน แล้วก็ see you in the next video. Bye.